พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิก คนล่าเห็ด UK ก็กลับมายามกอเห็ดนางรม ที่ยายแอ๋วมาพ้อไว้ ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆแล้วเด้อจ้าพี่น้องยายแอ๋วพ้อเพิ่นเนี่ยจ้าตั้งแต่เพิ่นนั่นยังเป็น ยังเป็นเบี้ยน้อยๆจีน้อยๆโทษทีจ้าส่ำนี้อยู่เด้อจ้านี่กลุ่มเนี่ย ยายแอ๋วก็คิดว่าประมาณสามอาทิตย์กว่าๆแล้วจ้าบัดนี้อากาศมันหนาวมันเย็นหลายยายแอ๋วก็บ่เก็บจักเที่ยเนาะ หว่างสี่ห้ามื้อคืนหลังยายแอ๋วกลับมาอีกก็เลยเอาเอาผ้านี่เนี่ยจ้าพี่น้องมาคลุมเพิ่นไว้ เอามาคลุมไว้กันหนาวกันน้ำแข็งกันหิมะตกนะจ้า ว่าเพิ่นสิได้ใหญ่ไวๆเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาให้ยายแอ๋วได้ชมเชยอีหลีล่ะจ้าพี่น้องจ๋าเนี่ยเบิ่งแหน่ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องจ๋างามงามยายแอ๋วก็ ดีใจพอใจภูมิใจแล้วจ้าที่ได้เห็นเพิ่นส่ำนี้ ยายแอ๋วว่ามื้อนี้ยายแอ๋วคือสิตัดเอาเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องคือสิบ่จ่งเพิ่นไว้อีกดอกเพราะว่า ยายแอ๋วสิเอาไปเฮ็ดต้มยำอยากกินต้มยำค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อจ้า ยายแอ๋วยายแอ๋วอดบ่ได้แล้ว <laughs> บัดนี้ต่อไปนั่นก็จั่งค่อยสิกลับมายามซุม รุ่นลูกหลานเหลนโหลนของเพิ่นอีกเนี่ยจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วก็หวังเอาไว้ว่าเพิ่นสิได้ใหญ่ขึ้นมาให้ยายแอ๋วได้เห็นได้ชมเชยเพิ่นได้เก็บเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วเบิ่งแหน่ ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันก็แล้วแต่ดินฟ้าอากาศเนาะจ้ะของธรรมชาติจ้ะพี่น้องก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เฮ็ดหยังบ่ได้นอกจากว่า รอรอต่อไปยายแอ๋วก็ว่ายายแอ๋วโชคดีหลายแล้วล่ะพี่น้อง ที่แบบว่าพ้อเพิ่นตั้งแต่โดนแล้ว มาปกไว้เอาผ้ามาคลุมไว้เพิ่นใหญ่เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมายายแอ๋วเห็นอีหลีแล้วจ้ะบัดนี้อีกสาเหตุหนึ่งที่ยายแอ๋วต้องเก็บเพราะว่ายายแอ๋วก็สีเสียวๆ อั่นอยู่หม้องจอดรถหม้องนี้ว่างหั้นสิเว้าหนึ่งให้ฟังพี่น้องยายแอ๋วอั่นย่างเข้ามาแล้วมีผู้ชายย่างนำก้นยายแอ๋วเข้ามา อะ ยายแอ๋วก็ว่าสิมาเบิ่งเห็ดเนาะก็บ่กล้าย่างเข้ามาเบิ่งเห็ด ย้านเขาสิมาลักเห็ดเจ้าของ <laughs> เห็ดข้อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นย่างจอบยายแอ๋วเข้ามาทางนั้นน่ะจ้ะมันเป็นหม้องพักรถจอดรถ ยายแอ๋วก็มาดุอยู่เดะ บาดทีนี้ ยายแอ๋วก็ว่าเอ้าบักอันนี้มันคือนำมันคือย่างนำกูแบบนี้เนาะซั้นดอกยายแอ๋วก็ย่างไปย่างไปก็ย่างอ้อมป่าเนาะบัดนี้ยายแอ๋วก็เลยว่าฮ้วยจั่งใดจั่งใดก็ จั่งใดเป็นจั่งใดก็เป็นกันยายแอ๋วก็เลยเข้าไปก็เลยย่างกลับคืนไปหาก็เลยไปถามว่า โอเคบ่มีหยังบ่ว่าซั้น ก็เลยรู้ว่า หมอก็เลยบอกว่าหมอต้องการหยังยายแอ๋วก็เลยเสียวพี่น้อง เขาคิดว่ามันยายแอ๋วเป็นผู้หญิงอั่น มาหากินเว้าซื่อๆเว้าตรงๆซี้ล่ะ มันก็เว้าตรงๆกับยายแอ๋วมันว่าอยู่หม้องนี้มันมีพวกผู้หญิงมาหากินเขามาหากินอยู่ในนี่พวกเขามาจอดรถพักรถพะนะยายแอ๋วก็เลยว่าขอโทษหลายๆฉันบ่แม่นเด้อฉันมาหาเห็ดฉันมาหาเก็บเห็ดก็เลยว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง มันก็เลยออกไปบัดนี้ยายแอ๋วเสียวจ้ะพี่น้องจ้ะยายแอ๋วก็เลยว่าสิฟ้าวตัดเอาเห็ดกอนี้ก่อนบาดที่นี่อันอื่นนั่นอันที่เพิ่นสิน้อยๆน้อยๆแน่ๆเบี้ยของเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นเกิดยามใดก็จั่งว่ากันยายแอ๋วจั่งค่อยสิเที่ยวมาจอบเรื่อยๆก็หวังว่ายายแอ๋วสิโชคดีได้เห็นเพิ่นอยู่คือสิบ่พ้ออันคนแบบคือบั่งหั้นอีกดอกจ้าก็ยายแอ๋วก็สิได้ระวังเอาล่ะแต่ว่ายายแอ๋วก็บ่ย้านดอกพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ติดอยู่ติดหนทางเด้จ้ะอยู่ติดถนนถ้ามีหยังเกิดขึ้นยายแอ๋วก็แล่นออกไปโลดก็บ่มีหยังดอกค่ะก็วันนี้ก็มาตัดกันเลยค่ะพี่น้องจ้าจักว่ายายยายแอ๋วสิตัดได้บ่เด้อค่ะเบิ่งก่อนเบิ่งดูอันตั้งโทรศัพท์ได้บ่เนี่ยตั้งได้บ่น้อเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้าแป๊บหนึ่งพี่น้องพี่น้องยายแอ๋วอั่นเปลี่ยนใจแล้วจ้ายายแอ๋วสิบ่ตัดเอาเพิ่นเบิดกอสิเลือกเอาดอกที่เพิ่นสีใหญ่ๆแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าสิจ่งดอกน้อยๆเพิ่นไว้นี่ห่าเพิ่นใหญ่ขึ้นมาอีกอ๋อแล้วเบิ่งจั่งแม่นบ่ส่างยายแอ๋วก็ได้ยายแอ๋วสิจ่งดอกน้อยเพิ่นไว้ค่ะจั่งค่อยสิถามมาเบิ่งคันเพิ่นยังก็ได้เก็บเพิ่นคันเพิ่นบ่ยังก็แล้วไปก็ของธรรมชาติก็ธรรมดาแหล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะไผมาพ้อก่อนหรือจั่งใดก็ได้กินก่อนก็ว่ากันไปค่ะโอ้ยนี่ขาดแล้วโอ้ยขอโทษเด้อบ่ได้ตั้งใจแหมยายแอ๋วก็เสียวเนาะจ้ะเพราะว่าอั่นเขาย่างนำก้นเขาย่างนำก้นยายแอ๋วเข้ามาแหมก็ย่างนำเอาอีหลีว่าแล้วพี่น้องยายแอ๋วก็เลยได้ตัดสินใจไปถามเลยก็เลยว่าเข้าไปถามมันก่อนนะบักอันนี้มันย่างนำกูมาเฮ็ดหยังวะก็ว่าจั่งซี้ล่ะเว้าไปแล้วก็ได้ยายแอ๋วก็เว้าตรงๆซี้ล่ะอืออยากรู้แหมก็ถามโลดแหล้วแต่ยายแต่ว่าโทษทียายแอ๋วก็บ่ได้ย้านเด้อค่ะเพราะว่าป่ามันบ่ได้หนาเหลียวเห็นก็ส่ำพูมีอยู่เที่ยหนึ่งตอนที่ยายแอ๋วมาพ้อเห็ดกอนี้ใหม่ใหม่ล่ะจ้ะพี่น้อง อั่นยายแอ๋วย่างเข้ามาก็เห็นก็เห็นผู้ชายผู้ชายยืนยืนจกถุงอยู่ อั่นอยู่ใกล้ใกล้ทางเข้าป่านี่ล่ะหม้องนี้ล่ะจ้ะพี่น้องยืนเบิ่งยายแอ๋วอยู่แหมยายแอ๋วก็ว่าเอ้าเขาสิเขาสิอันที่แรกนั่นยายแอ๋วนั่นคิดว่าแม่นอันนั้นว่าแม่นพวกคนต่างด้าวแบบไอ้ไอ้เขาบ่มีหม้องพักแล้วเขามาเขามาหาพักในป่าแบบนั้นน่ะจ้ะพี่น้องก็คิดแบบนั้นล่ะเนาะก็คนซื่อเนาะยายแอ๋วก็ได้ค่ะก็ถือใจซื่อบ่รู้จักหยัง อันตัดตัดเห็ดอยู่นี่ยายแอ๋วก็เหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่ดอกพี่น้อง คันสิว่าไปแล้วก็ได้ก็เสียวแหมค่ะ เห็นแหน่บ่เห็นแหน่ก็จะว่าเด้อพี่น้องเด้อยายแอ๋วก็ฟ้าวนำก็เสียวๆนั่นล่ะจ้าเรื่องของเรื่องก็ได้ เดี๋ยวสิย่างไปทางนั้นก่อนค่ะอ้อมไปทางนั้นอ้อมได้บ่น้อนี่เนาะโอ๊ยบ่อ้อมดอกล่ะขอโทษหลายๆจ้ะพี่น้องยายแอ๋วก็เปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจมาจั่งซี้ล่ะ เอามันแบบนี้ล่ะ บ่ตัดบ่ตัดไปเบิดดอก จ่งอันน้อยๆเบิ่งไว้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็แล้วไป ให้ไว้ให้สัตว์ให้เสือเพิ่นกินต่อก็ได้ หรือผู้ใดเพิ่นสิมาพ้อนำก้นยายแอ๋วก็ให้เพิ่นได้ไปก็แล้วแต่เพิ่นเถาะ มันบ่แม่นของข้อยบ่แม่นของยายแอ๋วผู้เดียวมันของอยู่ในป่าของธรรมชาติค่ะก็สิว่าไปแล้วก็ได้ อยากตัดเป็นกองามๆอยู่แต่ว่า คันสิเอากองามๆไปก็อันน้อยๆก็ บ่อยากทำลายเพิ่นพี่น้องอยากเห็นเพิ่นใหญ่นะคะ ไปเบิ่งดูอันนี้ เอ้า ก็บ่แน่ดอก ตัดเพิ่นแบบนี้แล้วก็อาจสิเฮ็ดให้เพิ่นได้ใหญ่เร็ว อันน้อยๆน่ะหรืออาจสิเฮ็ดให้เพิ่นได้ตายไปเลยก็บ่จัก <laughs> จั่งใดก็เสี่ยงเบิ่งล่ะค่ะพี่น้องยายแอ๋วเนาะ บ่ได้มีความรู้เรื่องเฮ็ดเห็ดอ้ออันนี้เปื่อยแหม เอออยู่ทางใต้หลายถูกน้ำน้ำหง น้ำหงเพิ่นแล้วเพิ่นเปื่อยพี่น้องเอ้อเอาซะซั้นนะ ใต้ๆนี่ขอเอาขอเอาซะค่ะ นั่น ไปเบิ่งดูบัดนี้ อันใดเป็นตาเอาอีก อันใดบ่เป็นตารอดยายแอ๋วก็สิเอาค่ะทรงสิเปื่อยอะ โอ้ย ขาด มุนอุ้ยปุ้ย มาลุดมาลุยไปทั่วเอาขอซะใต้ๆเนี่ยซั้นนะ อือ ก็จั่งซั้นล่ะจ้ะพี่น้องก็ตามที่ยายแอ๋วได้เว้าสู่ฟังล่ะว่าเป็นหยังยายแอ๋วจั่งค่อยได้ตัดเพิ่นมื้อนี้เป็นหยังจั่งค่อยบ่รอเพิ่นอีก ย้านบ่ได้เก็บค่ะเสียวค่ะ <laughs> ได้เก็บก็ได้เก็บบ่ได้เก็บก็แล้วไปว่าทีนี้ ขอเอาไปซิมจักหน่อยก็พอละ ขอซะนะใหญ่ๆนี่ ยายแอ๋วสิคลุมเพิ่นไว้อีกเด้อพี่น้อง ยายแอ๋วก็สิเอา เอาผ้าดำๆของยายแอ๋วที่ถือมา มาคลุมเพิ่นไว้ได้สี่ห้ามื้อน่ะจ้ะมาคลุมเพิ่นไว้อีกนี่แหละจ้ะพี่น้องยายแอ๋วก็สิเอาไปแค่นี้ซะก่อนเด้อมื้อนี้ก็ได้จ้ะ ถ้าเหลือก็เหลือบ่เหลือก็แล้วไปเนาะค่ะ นี่จ้ะพี่น้องรูปร่างของเพิ่นรูปร่างหน้าตาของเห็ดที่เหลือที่ยายแอ๋วตัดแล้วแล้วแต่ว่า ยายแอ๋วมีความโลภค่ะ เพราะหยังรู้บ่ รู้สึกว่า มีคนมาจอบเบิ่งยายแอ๋วอีกแล้ววันหนึ่งหั่นน่ะ ผู้ชายผู้หนึ่งยายแอ๋วเสียวพี่น้อง ยายแอ๋วเปลี่ยนใจแล้วยายแอ๋วสิตัดเอาเบิดเด้อค่ะอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อค่ะสิตัดเอาเบิดเลยบัดเนี้ย นี่จ้ะพี่น้อง หน้าตาของเห็ดนางรมกองามๆใหญ่ๆที่ยายแอ๋วรอคอยเพิ่นมาได้สามอาทิตย์กว่าๆที่ถ่ายลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำนั่นล่ะจ้ะมาฮอดบ้านยายแอ๋วก็มาสีกมาล้างมาสำรวจหาหนอนย้านมีหนอนจ้ะนี่ล่ะค่ะยายแอ๋วก็คือสิมีวาสนาได้เห็นเพิ่นงามเพิ่นใหญ่ได้เท่านี้ล่ะก็คือจั่งยายแอ๋วได้เว้าในคลิปนั่นล่ะจ้าว่ามันมีเหตุการณ์จำเป็นที่เฮ็ดให้ยายแอ๋วต้องตัดเอาเพิ่นมาที่แรกว่าสิตัดเอาเฉพาะดอกใหญ่ๆบัดนี้บัดตัดแล้วแล้วกำลังสิเมียบ้านบัดเงยหน้าขึ้นแล้วเห็นมีผู้หนึ่งมายืนยืนแนมยายแอ๋วอยู่อีกผู้ชายนะจ้ะยายแอ๋วก็เลยเสียวก็เลยตัดสินใจย้านบ่ได้กลับไปเก็บเห็ดอยู่หม้องนี้อีกคันแม่นกลับไปก็สิอีกโดนอยู่ก็เลยตัดสินใจบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายอันตอนตัดอันสุดท้ายที่เหลือซุมดอกน้อยๆนะจ้ะพี่น้องยายแอ๋วก็เลยหอบมาเบิดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะเรื่องราวก็ได้จั่งใดยายแอ๋วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่พากันมาเบิ่งมาติดตามมันเป็นกำลังแรงใจให้ยายแอ๋วหัวเถิกๆช่องน้อยๆตลอดมาขอให้พากันอยู่ดีมีสุขโชคดีตลอดไปสุผู้สุคนเด้อจ้าจั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าคลิปใหม่โชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ